สวัสดีครับนะครับ สวัสดี FC ช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับ ก็ ตะเว็นกำลังขึ้นครับพี่น้องบรรยากาศกำลังดีนะครับ ก็มื้อนี้ก็มายามเช้านะครับ มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังนะครับ ก็ ไม่มีอะไรหรอกครับสำหรับช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับก็สิเว้าเรื่องไอ้ ทั่วไปนะครับเว้าเรื่องประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมาให้พี่น้องได้ฟังเป็นอุทาหรณ์จั่งซี้เนาะนะครับ ไปค้าขายเป็นจั่งใดแหน่นะครับ ประสบการณ์ชีวิตเป็นจั่งใดแหน่ก็เว้ามาจากเรื่องส่วนตัวเจ้าของนี่แหละพี่น้องนะครับ ไม่ได้ไปก๊อปใครมานะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาเล่าสู่พี่น้องฟังนะครับ ก็คือนะครับสังเกตไหมพี่น้องนะครับ เศรษฐกิจมันจะแย่ขนาดไหนพี่น้อง แต่มีธุรกิจอีกอย่างหนึ่งพี่น้องที่มันอยู่คู่กับสังคมไทยเนี่ยและก็สิบ่มีวันตายจากสังคมไทยเลยก็คือ ธุรกิจเรื่องความเชื่อ เชื่อผมบ่พี่น้อง ธุรกิจความเชื่อนี่ก็อย่างง่ายๆนะครับ เกี่ยวกับพระพุทธศาสนานี่แหละ ก็ บางคนก็ ชอบบางคนก็ไม่ชอบก็ เดี๋ยวว่ากันนะครับ ผมจะเล่าจะเว้าในมุมมองที่ผมเห็นมานะครับ ก็คือเวลาผมขับรถไปไหนทุกวันนี้นะครับ ก็จะเห็นนะครับพี่น้องรูป ป้ายไวนิลนะครับ โฆษณานะครับเพิ่นจัดสร้าง พระรุ่นนั่นรุ่นนี้รุ่นรวย เศรษฐีอะไรนะพันล้านบ้างเนาะสมมุติเนาะเจ้าสัวมหาเศรษฐีอะไรรวยล้นฟ้า รวยเหนือกาลเวลาอะไรประมาณนี้แหละพี่น้องเขาก็จะใช้คำอย่างเงี้ย เป็นสโลแกนพี่น้อง เป็นเลือดซื่อรุ่นเพื่อเชิญชวนนะครับ ให้คนที่ชอบคนที่หลงใหลเรื่องพวกนี้นะครับ เข้าไปบูชานะครับ ผมก็เลยมาเตือนสตินะครับสำหรับคนค้าขายนะครับ ผมก็เคยเป็นหนึ่งในคนที่ชอบอะไรประมาณนี้เมื่อก่อนนะครับ ก็คือมาค้าขายพี่น้องนะครับ คนบ้านเราก็จะบอกว่าโอ้ <coughs> หาของดีไปค้าไปขาย หาของขลังไปค้าไปขาย อันนั้นเรียกทรัพย์ อันนี้บ่เรียกทรัพย์นะครับ แต่นะพี่น้องก็ให้คำนึงถึงหลักพระพุทธศาสนานะครับ มันไม่มีอะไรนะครับ พี่น้องที่มาดึงดูดทรัพย์ หรือว่าไม่มีเหตุปัจจัยอะไรนะครับ <coughs> ที่เรียกทรัพย์เรียกเงินมาได้พี่น้อง ถ้าเราไม่ทำงานแม่นบ่ถ้าเราไม่ขยันนะครับ เราต้องมีสตินะครับ เราต้องมีสติคิดว่า นะครับ เงินน่ะ มันไม่ได้มาง่าย ๆนะครับ ใครก็ บ่ได้ <coughs> เอิ้นเฮา <coughs> ใครก็ไม่สามารถเรียกเงินให้เราได้นะครับ สมมุติว่าร้านขายของเนี่ยเอา ถ้าเฮาบ่มีของขายเลยนี่ เรามีแต่พระเนี่ย พระเต็มบ้านเลยเนี่ย เขามาซื้อของนี่พี่น้องว่าจะได้ขายไหมผมว่าไม่ได้ขายนะครับ ถ้าเราไม่เปิดร้านเช่าพระ นี่แหละให้คิดถึง ความเป็นจริงพี่น้องว่า เราน่ะ จะทำอะไรก็แล้วแต่พี่น้องให้คิดถึงเหตุถึงผล ถึงสิ่งที่ จะเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าคนน่ะทุกวันนี้ เศรษฐกิจไม่ดีนะครับเศรษฐกิจบ่ดีอ่ะมันก็สิเกิด อยากหาไอ้ที่พึ่งทางใจ อยากหา อันนั้นอันนี้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ว่าทุกคนก็ต้องอยู่ใน สตินะครับพี่น้องให้มีสติไว้ไม่ใช่ว่า เขามาให้เราเช่า เป็นพันเป็นหมื่นเฮาก็เช่า แล้วหวังผลว่าเฮาสิรวยอันนี้ผมบอกเลยนะครับว่า ไม่มีทางนะครับที่เฮาสิ รวยได้นะครับเพราะนะครับพี่น้องมาคิดเบิ่งว่าถ้ารวยจริงครับพี่น้องรุ่นนั้นรุ่นนี้เศรษฐีพันล้านอะไรถ้ารวยจริงนะพี่น้องคนที่เขาทำน่ะเขาไม่ให้มาเราให้ไม่ให้ปล่อยให้เราเช่าหรอกแม่นบ่ เขาก็เก็บไว้เองครับ ใครอยากมาแบ่งปันความรวยให้เรา อันนี้ก็พูดตามความเป็นจริงหรอกนะครับ แล้วก็ถ้ารวยจริงๆอ่ะ วัดน่ะคงไม่ทำผ้าป่า คงไม่แจกซองหาเงินมาบูรณะโบสถ์บูรณะไอ้นั่นบูรณะนี่หรอกนะครับและให้คิดถึงเหตุปัจจัยถึงเหตุถึงผลนะครับ ว่าสิ่งที่ผมพูดน่ะมันจริงไหมนะครับแล้วว่าคนที่มาฟังเบิงก็อาจจะศรัทธาเรื่องนี้ก็ อะไรนะแสดงความคิดเห็นมาได้นะครับเพราะว่าผมพูดในก็คือ ให้ทุกคนมีสตินะครับบ่แม่นว่าสิไปหลงเชื่อหรือว่างมงายจนเกินไปจนไม่เป็นอันทำมาหากินนะพี่น้องคือถ้าเราไปบูชามาแล้วปุ๊บน่ะเราไม่ทำอะไรเลยอย่างเงี้ย แล้วใครจะเอาเงินมาให้เราอะพี่น้องว่านะครับ เนาะอันนี้ก็มาพูดเตือนสติให้พี่น้องได้ฮู้นะครับเพราะว่าก่อนจะทำอะไรก็แล้วแต่เพราะว่า ยิ่ง เศรษฐกิจบ่ดีจิตใจคนมันอ่อนไหวนะครับหาที่พึ่งได้นะครับแต่ว่าต้องมีสติด้วยนะครับ เอาเนาะพี่น้องคลิปนี้ผมก็สิขอ จบคลิปไว้เท่านี้นะครับเพราะว่า เดี๋ยวนะครับ จะต้องไปทำดินปลูกต่อเนาะพี่น้องนะครับขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับการรับฟังนะครับรับชมและติดตามนะครับช่องไอ้หนุ่มดอนนาด้วยนะครับถ้าเว้าไปแล้วมีเสียงไอก็ต้องขออภัยพี่น้องนำเด้อครับเด้อนะครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ